อย่าจกอย่าจกมัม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 อาจิ้มจิ้มน้ำก่อน โอ้โห
แล้วกัน พอดีบ่ มันร้อนบ่
บอ
เอามาอุ่นๆ
ไม่ร้อน คือเสียอะไรบ้านี้อุ้ยหิวข้าวเลย หิวข้าวเลย หิวข้าวเลย หิวข้าวเลยอ่ะ คือหวานไหนปะ หวานมันนมเลย อะไรคะลูก
พ่อจ๋าโทรศัพท์พ่อเต็มแล้วพ่อ
ค่ะยังไม่เต็มชาร์จอยู่หนูมาดูหนูมาช่วยพ่อป้อนข้าวเร็วพ่อป้อนให้เป็นนี่ พ่อลืมว่านี่ป้อนข้าวเด็กน้อยป้อนยังไงเนาะ ป้อนข้าวเด็กน้อยป้อนยังไงเนาะไม่ได้ป้อนดวนแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่ กินน้ำนิดนึง
พ่อขอบ้านด้วย
เอาใส่นิดเดียวนะโอเค นิดเดียวค่ะ จิ้วโอ้โหในตาก็ทำเป็นเหรอเนี่ย
ใช่แต่จะเอาน้ำใส่
เอาน้ำใส่ให้น้องเอาน้ำใส่นิดเดียวนะ อ่ำอ่ำ เก่งมากในตาไปดูซิยายต้อยทำอะไรอ่ะ ยายต้อยทำอะไรคะ คือเก่งไหนปะ
ขาเธอ
คือกินเขาเก่งไหนวะในตาอย่าเพิ่งไปยุ่งกับกล้องพ่อนะ
เดี๋ยวให้พ่อป้อนข้าวเนาะโอ้ยพี่เอามือ
หนูมาช่วยพ่อมาลูกมา ในตามาช่วยพ่อมาลูกมา
เอาพี่อย่าเอามือ
อุ้ย
เอา บังนอก
อุ้ย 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 เพื่อนก็อยากซอยหน่อยอย่าเพิ่งให้น้องกืนสักวัน โอเค เขาไม่เอาหันหน้าเขานอกบ่
อืม
มันบ่ตอนปอนหันหน้าเขานอกเนาะ
แม่นเอานอนกันจังซี่ล่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
<laughs>
เพื่อนกันไหนก็นอนกันไหน ไม่เป็นไรเราไปอาบน้ำ ตะเกากี่เบิร์ดนี่บ่นี่
เบิดจ้ะเอาข้าวให้เรากินเบิดจังเอาน้ำนะคอยเอาน้ำใส่ทีละหน่อย อุ้ยเอาอย่าเพิ่งกดเดี๋ยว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 เอ้ยพี่
ให้ตาลูกอย่าทำลูกอย่าทำอย่าทำค่ะ
พี่
นาริตะฟังพ่อไหมคะ
พี่ไปดูเจ๊ต้อย
หนูมาช่วยพ่อเดี๋ยวลูกมาคนเก่ง
ไปดูเจ๊ต้อยทำอะไรเจ๊ต้อย
โอเค
เจ๊ต้อยทำอะไรคะเจ๊ต้อย
ป๊าบ มันกินกิ้งปะนี่ตีโค้งเนี่ย มันกินข้าวเก่งปะนี่ตี โอ้ยเปลืองเขาเราตัวนี้
คนหิว ปวดอาใจ
มันเปลืองเขาปะนี่ตัวนี้คนน่ะ
อร่อยไหมคะ อุ้ยรูปหล่อกินข้าวเก่งจังเลยค่ะ
พอคือเป็นปวดขา เอาหมอนมาห้องไหนเนี่ย ขาพอสีจางก่อน โอเค
ได้บ่หน่วยหนึ่งบ่
เอามาอีกอันหนึงหน่วยหนึ่ง
ต้องเอาสองบ่
โอ้ยลูกไข่เนี่ยเดี๋ยวน้ำนิดเดียวกิน
โอ้ยเราอันกินขาดตอนบ่ได้เด้อ
สีส่วนบ่
เออแม่น แล้ว
โอเคเอามาลง
ครับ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 ผม เอาพี่อะไรเนี่ย โอนแนมมึงด้วยเขา
เอามามา ลูกเพื่อลูกแพ้ผ้าเพื่อกินเขาเก่งมัน วาย วายเปลืองข้าวมากเลยเนี่ย
โอน
ก็ไปพ่อนี่นา
อะไรลูก ของหนูหรือของพ่อนะ
พ่อหนูค่ะพ่อ
โอ้หลายหิวข้าว
พ่อจ๋านี่มันของหนูค่ะ
ค่ะ
ค่ะอะไรพี่ อ๋อมันคืออะไรพี่
แนวรสไข่เจียวรสไข่
โอ้
เจล
ของเด็กน้อย
เจล
เออเป็นเจลเหรอคะ
เจล
โอ้ยายแอลอ่านไม่ได้
โตเกียวอยู่
ไอเจล
หม่ำใจหม่ำใจ
ไอเจล
ไม่ได้ให้หิวเขาบลูก
เจลไอเจลเจล
เวลาเพิ่น8 โมงกว่าเนาะกินข้าว
เอาเหมือนอีเลีย เหมือนเดี๋ยวคือเหลียวเลยมาบ่ยุ่เพิ่มมันวะ
แม่นค่ะ
ตามปริมาณ
ค่ะกินหลายบ่ได้ โอ้ยเก่าดัก
ว่าพี่บ้า เต็มคอเลย
โอ้ยเพิ่นเอาอ้าปากใส่
น้องอิ่มแล้วน้องอิ่มเลย
ยังค่ะพี่เนาะ ถ้าเราอิ่มเราก็สิบ่กินอีกนะพี่นะ
พี่อยากเอามา
ยายแอ๋วนึกว่าพี่ไปแห่พระกับป้า โอ้ยยายแอ๋วตามหาพี่อยู่โทรหาป้าป้าบอกว่านาริตะไปหาน้องว่างั้น โอ้ยมาก็ไม่ชวนยายแอ๋วเลย <laughs> ยายแอ๋วแล้วไม่เห็นพี่มา
ป๊า
เอาวะ
<laughs> เบิ่งมือแล้วเหวอไว้
อ่ะ
โอ้หลายหิวข้าว ยายแอ๋วนานมากหลายหิวข้าว
เต็มปาก เต็มปาก อ่ะ อ่าอ่า เมื่ออีเดียวเธอว่าไงวะ
กะเทื่อละสองช้อน
ส่วนหนึ่งให้เพื่อนเขาพอไปเลย
อืม
อีเดบอลคือเด่นคือเป็นดันดันลิ้น
อืม
ขา
อยากกิน
ไหนอะ
อะไรพี่
ให้ยายต้อยแกะให้เด้อ
โอ
บอกคุณยายต้อยแกะให้นะคะ
้
อิ่มแล้วบอลลูกเป็นไงสัน
โอ้
หมดแล้ว
อ้าว
น้ำเดี๋ยวเด้อ น้ำมากินมา
เอออะหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยเอาเช็ดปากเอากินน้ำ
เอาให้เอาสิเออ อันเพิ่งได้ป้อนโตเกียวเธอได้นี่
เออ
ตะกี้ให้ตามป้อนอีกแบบหนึ่งเด้ มันสิมีแนวนางป้อน
อ๋อ
มันจะเป็นอย่างแนวนางป้อนนะเบาะนะ
อ๋อ
อ่ะดูดน้ำจุบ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  ผมเก่งมากครับผมหมดถ้วยเลยยายเอาช่วยถ้วยช่วยถ้วยสิยายเอานะ พูนะ
ค่ะหมดเลยครับผมกินเก่งจังเลยผมหิวค่ะ
ว้าย ไม่ได้แท้ให้หิวเขา จ๋า ค่ะลูกอร่อยไหม
เอากินเลยค่ะพี่
หอม
โอ้ยหอม อืม
โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ